รางวัลใหญ่คนบันเทิงแห่งปีไปครองได้นะคะ ส่วนทางด้านค่ายหนัง GTH และค่ายเพลงน้องใหม่อย่าง Believe Record ก็ควงกันคว้ารางวัลค่ายหนังและค่ายเพลงที่โดดเด่นแห่งปี ส่วนรางวัลอื่นๆจะมีอะไรบ้างนะคะ รวมถึงรางวัลเซอร์ไพรส์สุดโดนเนี่ยจะเป็นของใครไปติดตามกันค่ะ
ก้าวเข้าสู่ปีที่ 2 อย่างเต็มภาคภูมิค่ะสำหรับสถานีข่าวบันเทิงสุด hardcore ซุปเปอร์บันเทิงเปลวเพลิงแห่งโลกมายา หลังสร้างความต่างจากรายการบันเทิงทั่วไป ด้วยการเน้นนำเสนอข่าวบันเทิงที่รวดเร็วร้อนแรงและรอบด้าน ผ่านทางทีวีดาวเทียมและ True Vision ช่อง 70 โดยเฉลิมฉลองการครบรอบ 1 ปีก้าวเข้าสู่ปีที่ 2 พร้อมกับงานประกาศผลรางวัลซุปเปอร์บันเทิงอวอร์ด 2011 Super Heavy on Heaven ซึ่งปรากฏว่าสาวพลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์ก็ประเดิมคว้ารางวัลใหญ่
น้องพลอยเฌอมาลย์ของเรานะครับ
คนข่าวบันเทิงแห่งปี จากเวทีซุปเปอร์บันเทิงอวอร์ดครั้งที่
เชิญ พี่ต่อของเรา
1 ไปครองซึ่งสาวพลอยก็บอกว่ารู้สึกปลาบปลื้มใจอย่างที่สุดกับรางวัลที่ได้รับเพราะว่าถือเป็นรางวัลใหญ่รางวัลแรกต้อนรับปีกระต่ายและยังเป็นรางวัลที่ตัดสินจากผลงานและจำนวนข่าวที่ได้รับความสนใจมากที่สุด
มอบรางวัลก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน ใช้แบกเอาดีกว่าครับน้องพลอยเพราะว่ามันหนักมากคนข่าวบันเทิงแห่งปีครับน้องพลอยเฌอมาลย์นะครับจับร่วมกันตรงบนโต๊ะนี่แหละค่ะจับร่วมกัน พี่ต่อจับด้วยค่ะ
ตลอดปี 2553 อีกด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ก็ขอบคุณที่ซุปเปอร์บันเทิงได้ให้เกียรติพลอยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่าไม่เคยได้รับรางวัลสาขานี้มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆแล้วก็ขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสื่อมวลชนที่ คอยติดตามความเคลื่อนไหวของพลอยทุกเรื่องเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ เสนอข่าวทางแง่ดีบ้างก็ดีนะคะ อย่าเสนอข่าวกันแต่แง่ลบอย่างเดียวแล้วก็ให้พวกเรามาแก้มันก็เหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะ ทุกอย่างล่วงเกินชีวิตส่วนตัวหมดเลยค่ะ <laughs> ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราเป็นนักแสดงเราไม่มีคำว่าชีวิตส่วนตัวหรอกค่ะ
ส่วนรางวัลค่ายหนังโดดเด่นนั้นก็ตกเป็นของค่ายหนังอารมณ์ดีอย่าง GTH หลังผลงานในรอบปี 2553 ทั้งภาพยนตร์เรื่องกวนมึนโฮ รถไฟฟ้ามาหานะเธอ โดดเด่นเข้าตาและถูกใจคนทุกเพศทุกวัย ซึ่งงานนี้ก็นำทีมโดยสิงห์ยงยุทธทองกองทุน พีคภัทรศยา ปิงอดิศรตบเท้าขึ้นรับรางวัล ส่วนค่ายเพลงน้องใหม่อย่าง Believe Record ก็รับรางวัลค่ายเพลงโดดเด่นแบบนอนมา ซึ่งค่าย Believe ก็ขนเอาเพลงศิลปินตัวเป้งๆกันมาครบถ้วนทั้ง 25 Hours Scrub สิงโตนำโชค ซึ่งแต่ละคนก็ดีใจสุดๆ กับรางวัลซุปเปอร์บันเทิงอวอร์ดที่ได้รับด้วยละค่ะ
ก็ดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณ ผู้ชมแฟนๆ ของซูเปอร์บันเทิงครับที่ มี feedback แล้วก็ทำให้ GDH ได้รางวัลนี้มาครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ภูมิใจมาก
ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน ขอบคุณแฟนๆเพลงที่ให้การสนับสนุน แล้วก็ เล็งเห็นความตั้งใจของพวกเรานะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณไปถึงน้องๆ ศิลปินที่ตั้งใจทำงานกันทุกคน ไม่ว่าจะเป็น 25 Hours Musketeer สิงโตนำโชค หรือว่าวงอื่นๆ Everly อีกหลายๆวงที่อยู่ในค่าย ซึ่งเราก็มุ่งหวังแล้วก็ตั้งใจที่จะผลิตผลงานดีๆ ออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังกันต่อๆไป แล้วก็ฝากผลงานของค่าย Believe Records ในปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปไว้ด้วยครับ
และที่ต้องยกนิ้วให้เป็นเซอร์ไพรส์ในการประกาศผลรางวัลครั้งนี้ คงจะเป็นสาขารางวัลพิเศษให้กับคนพิเศษ ที่มอบให้กับแหลเงินล้านนาธานโอมาน ซึ่งผู้ที่มารับรางวัลก็คือชีอนุชา ครูแหม่มพิสมัย รวมไปถึงกวนผู้ที่เคยถูกจอมลวงโลกนาธานโอมานหลอกลวงทิ้งรอยแผลให้เจ็บช้ำ
ต้องบอกเลยว่า ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีนะฮะเพราะว่าเป็นรางวัลที่มอบให้กับ
โดยแต่ละคนก็แปลงกายมาในชุด Prince of Red Shoes ขี่อูฐเดินทางมาจากโอมานสร้างสีสันและเสียงฮือฮาให้กับผู้ร่วมงานซุปเปอร์บันเทิงอวอร์ดได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ
คนอิสระ ซึ่งก็ไม่ได้น่าสรรเสริญแล้วก็ยกย่องอะไรเลย นะครับแต่ก็ อย่างที่บอกไปไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีนะครับ เพราะว่าเป็นรางวัลที่มอบให้กับบุคคลที่ไม่น่าจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเป็นรางวัลที่ มันจะถูกเก็บไปเป็นความทรงจำของพวกเรา แล้วก็เป็นที่จดจำของพวกเราทั้งหมดที่เคยมีชะตากรรมร่วมกัน
ส่วนผลรางวัลอื่น ๆ ที่น่าสนใจดาราดังด้วยข่าวได้แก่สาวเอมี่รัชดา วักทองแห่งปีได้แก่ออฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง คลิปร้อนแห่งปีได้แก่คลิปเสียงธัญญาเป็กสัญชัย ผู้ทรงอิทธิพลแห่งปีได้แก่โซเชียลเน็ตเวิร์กและข่าวร้อนแห่งปีนั้นได้แก่ข่าวมหากาพย์ลูกไขวาฟิล์มรัฐภูมิแอนนี่บรูคสำหรับรางวัลซุปเปอร์บันเทิงอวอร์ดตัดสินจากจำนวนผู้ชมและผู้อ่านหน้าเว็บไซต์ซุปเปอร์บันเทิงออนไลน์ www.manager.co.th ถือเป็นการฉลองก้าวเข้าสู่ปีที่ 2 ของช่องข่าวบันเทิงสุดฮาร์ดคอร์ซุปเปอร์บันเทิงเปลวเพลิงแห่งโลกมายาอย่างยิ่งใหญ่อลังการค่ะ
แหมดิฉันชอบรางวัลเซอร์ไพรส์นะคะ จิกกัดกันได้แสบ